หนึ่งตัวค่ะ อุ้ย มันจะรุ่นท่านได้เป็นปีกอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็แบบอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านค่ะ ก็เลยออกมา เล่นทงเล่นท่านะคะเนาะมาหาการเบิ่งเขียดการเบิ่งจิรอดำนะจ้า ตอนนี้ก็เห็นแล้วค่ะเพื่อนๆมาลุ้นมาชมน้ำกันเนาะค่ะเนาะว่าสิหมานได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะจ้า ค่ะเพื่อนๆจิรอดำจ้า ตัวแรกแหกหมานค่ะเพื่อนๆลุ้นน้ำกันยาวๆแล้วค่ะเด้อ สิได้หยังแน่นะคะเนาะ นี่จ้า ตัวนี้ยังบ่ทันมีปีกเนาะค่ะเนาะ สองตัวสามตัวเลยนะ เพื่อนๆเขียดน้อยแล้วจ้านี่นะ โอ้ย เขียดน้อยก็ใส่รวมกันเลยจ้า เก็บจิรอจ้าเก็บจิรอทั้งนี้ไปเนี่ย นี่ค่ะจิรอดำเนาะค่ะเนาะ จ้า เขียดเต็มไปละ นี่เราเห็นจิรออยู่นี่นะ นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัวนี่โอ้ยไปเลยเอาไป อุ้ย จ้า โอ้ยฐานหันรุดแล้ว โอ้ยเขียดนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วเขียดน้อยเขียดน้อยเพื่อน เดี๋ยวเอาจิรอตัวนี้กัน จ้าอุ้ยจิ้งหรีดจิ้งหรีด ไม่แต่แม่ไข่นะคะเพื่อนๆ หนึ่งโตจ้านี่ปลาหยาพี่ ใส่ละอุ้ย คิวได้ นี่จ้า นั่นน่ะสองตัว นี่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  นี่นี่ตีนจ้ะนี่ อุ้ย ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าใกล้ๆกันนี่ค่ะนี่นี่นี่ ตุ้ยนี่ <laughs> จิ้งหรีดดำจิ้งหรีดดำ น่ะกระปูบ่ ค่ะหนึ่งตัวจ้า อุ้ย
ต้องคุกเบิ่งดู นี่ จะรออยู่ฮู
เอามันจะเอาได้ มันกับปลอดลงหูแล้วเนาะเจ้ากระแซงว่า น่ะก็ไป มันก็ลงหูแล้วล่ะ มันบ่แม่นขนนบ่มีบ่
ยังบ่เห็น คมขาม
ไอ้นี่คือมีจิรอดำ ถ้าเราเราบ่ได้เห็นน่ะจิรอเนาะเจ้าเนาะโอ้ย เอามามาใส่น่ะ หนึ่งโตจ้าอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆไปแล้ว จิ้งหรีดดำ หนึ่งตัวโอ้ยตัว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 อันนี้ยังบ่มีปีกจ้ะตัวนี้ ตัวบ่มีปีกเขาเอิ้นจีนายฝ่ายเนาะค่ะเนาะ จิรอฝ่ายจ้ายังบ่เป็นปีก ตัวใดเป็นปีกแล้วก็เอิ้นจิรอดำ <laughs> ตัวนี้ยังไม่เป็นปีกเลย โอ้ลงหูเลย อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะออกมาหาย่างเล่นจ้า ไก่น้อยดูเนาะกินน้ำ อยู่เพื่อนก็ร้อนหลายเพื่อจะได้นอน ย่างให้อากาศเย็นจั่งเข้าไปนอนเนาะค่ะเนาะ ลงให้ใหม่เลย ก็มากับพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะสองคนกับพ่อบ้านจ้า เขียดน้อยจ้าอุ้ย นี่ค่ะ เขียดน้อยตัวงามๆเลย เขียดน้อยอีกจ้า หนึ่งตัวค่ะอุ้ย มันจะรุ่นท่านได้เป็นปีกอยู่จ้ะ หนึ่งตัวจ้า จ้ะ หนึ่งตัวจ้าอุ้ยแม่ไข่แล้วจ้ะตัวนี้นะ นี่นาน สิได้แบบนี้จ้ะได้หลายตัวแล้ว หากันอีกจ้าลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะ อ้าวเขียดน้อยจ้ะเพื่อนๆเขียดน้อยอึ๊บนี่แน่ว้ายไปแล้ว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  จับยากเลยมันมึน <laughs> จ้า กว่าจะได้แต่ละตัว อ้าวเขียดน้อยจ้ะเขียดน้อย
หาจิโร่ดำ หาจิโร่ดำหมูมี อึดตายให้ว่าจิโร่ดำก็
ว่า ตื่นหมด
เอาเยอะขึ้นหนังเลย
จักสิได้ห้องอยู่แต่อยู่ได้เขียดตัวนึงนะ
ก็อยู่ข้างหน้ากลางข้างหน้า
นี่นี่นี่เขียดนะ อุ้ย
เออ เอาแบบท่าเลยนะ
นี่แหละ
เจ็ดหมื่นเนาะ
อืม เขียดหมื่นเขียดแสนนี่แหละ เขียดน้อยจ้า
ไปว่าไปกระเพ
เอาเนี่ย
มันแกง บุจักแก้วมันแกง
เขียดน้อยหนึ่งโตจ้านี่นะ
เจ็บแอวเจ็บแอว
อุ้ย จ้ะ เขียดน้อยก็สมเขียดน้อยค่ะกับเพื่อนตัวน้อยน้อย
นี่คือคลิปโม่
ก็หลุดมือเลยจ้ะจับแต่ก็หลุดมือ เป็นหมูก็น้อยเบาละ
ใช่คลิป
เขียดหมูน้อย
นี่เลย
เดี๋ยว ตาดีแท้ อุ้ยลี่อยู่ก่อนขี้ไถนี่จ้ะ ใส่ลงกระป๋องไปเลย โอ้ยหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัวโอ้ย จ้าก็มาสรุปคลิปกันอยู่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า ก็ได้หลายเติบเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจิรอดำนะคะเพื่อนๆจิรอดำแน่เขียดแน่นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เนาะค่ะเนาะพบกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมนะจ๊ะชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกรซ channel นี้ด้วยจ้าในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ แม่น้องเกรซก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันมานะคะเนาะ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ